ประวัติท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ จากหนังสือประวัติท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต โดยพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี บทที่ สามสิบสอง ไปตามบุญ หมุนตามกรรม ท่านอยู่แบบอริยะ ไปแบบอริยะ ไม่คละเคล้ากับสิ่งที่จะทำให้กังวลเศร้าหมอง ในทิฏฐิธรรม ปัจจุบันสะอาดเท่าไหร่ ยิ่งรักษาบริสุทธิ์เท่าไหร่ ยิ่งไม่คุ้นกับอารมณ์ ขณะที่จะเขียนประวัติของชาวมนุษย์เราในอันดับต่อจากชาวเทพที่มาเกี่ยวข้องกับท่าน ซึ่งผู้เขียนมีส่วนได้เสียรวมอยู่ด้วย เพราะความเป็นมนุษย์ปุถุชนด้วยกัน จึงต้องขออภัยกับท่านผู้อ่านมากๆ หากเป็นการไม่งามและไม่สมควรประการใดในเนื้อหาต่อไปนี้ เพราะความจำเป็นที่จำต้องเขียนตามความจริงที่ท่านเล่าให้ฟัง เป็นการภายในโดยเฉพาะ แต่ผู้เขียนมีนิสัยไม่ดีประจำตัวที่แก้ไม่ตกในบางกรณี ดังเรื่องที่จะเขียนต่อไปนี้ ทั้งนี้เพื่อจะได้นำมาเทียบเคียงกัน ระหว่างชาวมนุษย์กับชาวเทพ และถือเอาประโยชน์เท่าที่ควร จึงขออภัยอีกครั้ง ท่านเล่าว่าการติดต่อและแสดงธรรมะระหว่างมนุษย์กับเทวดารู้สึกต่างกันอยู่มาก คือเวลาแสดงธรรมให้เทวดาฟัง ไม่ว่าเบื้องบน เบื้องล่าง หรือรุกขเทวดา พวกนี้ฟังเข้าใจง่ายกว่ามนุษย์เราหลายเท่า พอแสดงธรรมจบลง เสียงสาธุการสามครั้งกระเทือนโลกธาตุ ขณะที่พวกเทพทุกชั้น ทุกภูมิมาเยี่ยมก็มีความเคารพพระอย่างยิ่ง ไม่เคยเห็นพวกเทพแม้รายหนึ่งแสดงอาการไม่ดีไม่งามภายในใจ ทุกอาการของพวกเทพอ่อนนิ่มเหมือนผ้าพับไว้เสมอกันในขณะนั้น ขณะที่มาก็ดี ขณะนั่งฟังธรรมก็ดี ขณะจะจากไปก็ดี เป็นความสงบเรียบร้อยและสวยงามไปตลอดสาย แต่เวลาแสดงธรรมให้ชาวมนุษย์ฟัง กลับไม่เข้าใจกัน แม้อธิบายซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ยังไม่ค่อยจะเข้าใจ นอกจากไม่เข้าใจแล้ว ยังคิดตำหนิผู้แสดงอยู่ภายในอีกด้วย ว่าเทศอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลย สู่องค์นั้นไม่ได้ สู่องค์นี้ไม่ได้ บางรายยังจะอดเอากิเลสหยาบหยาบอยู่ภายในของตัวออกอวดไม่ได้ว่า สมัยเราบวชยังเทศเก่งกว่านี้เป็นไหนๆ คนฟังฮากันตึงๆ ด้วยความเพลิดเพลิน ไม่มีการง่วงเหงาหาวนอนเลย ยิ่งเทศโจทย์สองธรรมาสด้วยแล้ว คนฟังหัวเราะกันไม่ได้หุบปากตลอดกาล บางรายก็คิดในใจว่า คนเล่าลือกันว่าท่านเก่งมาก ทางรู้วาระน้ำจิตคน ใครคิดอะไรขึ้นมาท่านก็รู้ได้ทันที แต่เวลาเราคิดอะไรอะไร ท่านไม่รู้บ้างเลย ถ้ารู้ก็ต้องแสดงออกบ้าง ถ้าไม่แสดงออกตรงๆ ต่อหน้าผู้กำลังคิด ก็ควรพูดเป็นอุบายเปรียบเปรยว่านายก นายขอ ไม่ควรคิดเช่นนั้น มันผิด ควรเปลี่ยนความคิดเสียใหม่ดังนี้ พอจะจับเงื่อนไขได้ว่า ผู้รู้หัวใจคนจริงสมคำเล่าลือ บางรายเตรียมตัวจะมาจับผิดจับพลาด ด้วยความอวดตัวว่าฉลาดอย่างพอตัว ผู้นั้นเขาไม่มีความสนใจต่อธรรมเอาเลย แม้จะแสดงธรรมให้ผู้อื่นฟังด้วยวิธีใดๆ ที่เขานั่งฟังอยู่ด้วยในขณะนั้น ก็เป็นเหมือนเทน้ำใส่หลังหมานั่นเอง มันสลัดทิ้งหมดทันที ไม่มีน้ำเหลืออยู่บนหลังแม้แต่หยดเดียว ว่าแล้วท่านก็หัวเราะ อาจจะขบขันในใจอยู่บ้าง ที่นานๆ ท่านจะได้พบมนุษย์ที่ฉลาดสักครั้งหนึ่ง แล้วก็เล่าต่อไป เวลามาต่างก็แบกทิฏฐิมานะมาจนแทบจะเดินกันไม่ไหวเพราะหนักมากเกินกว่าแรงมนุษย์ทั้งคนจะแบกหามได้ในตัวทั้งหมดปรากฏว่ามีแต่ทิฏฐิมานะตัวเป้งๆทั้งนั้นไม่ใช่ของเล่นมองดูแล้วน่ากลัวยิ่งกว่าที่จะน่าสงสารและคิดแสดงธรรมให้ฟังแต่ก็จำต้องแสดงเพื่อสังคมทูไถกันไปอย่างนั้นแหละธรรมก็ไม่ทราบว่าหายไปไหนหมดคิดหาแต่ละบทแต่ละบาทก็ไม่เห็นมีแสดงขึ้นมาบ้างเลยเข้าใจว่าธรรมะจะสู้ตัวเป้งๆไม่ไหวเลยวิ่งหนีหมดยังเหลือตัวเปล่าที่เป็นเหมือนตุ๊กตาซึ่งกำลังถูกเหล็กแหลมทิ่มแทงอยู่อย่างไม่มีใครสนใจว่าจะมีความรู้สึกอย่างไรในเวลานั้นที่เขาตำหนิก็ถูกของเขาเพราะบางครั้งเราไม่มีธรรมโผล่ขึ้นมาเพื่อให้แสดงบ้างเลยจริงๆมีแต่นั่งอยู่เหมือนหัวต่อจะได้อรรถได้ธรรมมาจากไหนแล้วท่านก็หัวเราะไปพลางเล่าไปพลางผู้นั่งฟังอยู่ด้วยกันหลายคนในขณะนั้นบางรายก็เกิดตัวสั่นขึ้นมาเอาเฉยๆแต่หาไข้ไม่เจอหาหนาวไม่เจอเพราะไม่ใช่หน้าหนาวเลยพากันเดาเอาเองว่าคงเป็นเพราะความกลัวนั่นเองท่านว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่เทศเพราะการเทศเป็นเหมือนยาพิษทำลายผู้คนไม่มีความเคารพอยู่ภายในส่วนธรรมนั้นยกไว้ว่าเป็นธรรมที่ยอดเยี่ยมจริงๆมีคุณค่ามหาศาลสำหรับผู้ตั้งใจและมีเมตตาเป็นธรรมไม่อวดรู้อวดฉลาดเหนือธรรมตรงนี้แหละที่สำคัญมากและทำให้เป็นยาพิษเผาลนเจ้าของผู้ก่อเหตุโดยไม่รู้สึกตัวผู้ไม่ก่อเหตุผลจะเกิดขึ้นได้อย่างไรขณะนั่งฟังอยู่ด้วยกันหลายคนผู้ร้อนร้อนจนละลายตายไปก็มีผู้เย็นเย็นจนตัวเหาะลอยขึ้นบนอากาศก็มีมันผิดกันที่ใจดวงเดียวนี้เท่านั้นนอกนั้นไม่สำคัญเราจะพยายามอนุเคราะห์เขาเพื่อผ่อนหนักเป็นเบาบ้างก็ไม่มีทางเมื่อใจไม่ยอมรับแล้วแม้จะพยายามคิดว่าถ้าไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่อยากให้เกิดโทษแต่ก็ปิดไม่อยู่เพราะผู้คอยจะสร้างบาปสร้างกรรมนั้นเขาสร้างอยู่ตลอดเวลาแบบไม่สนใจกับใครและอะไรทั้งนั้นการเทศสั่งสอนมนุษย์นับว่ายากอยู่ไม่น้อยเวลาเขามาหาเราซึ่งไม่กี่คนแต่โดยมากก็ต้องมียาพิษแอบติดตัวมาจนได้ไม่มากก็พอรำคาญใจได้ถ้าเราสนใจรำคาญอย่างโลกโลกก็ต้องได้รำคาญจริงๆแต่นี่ปล่อยตามบุญตามกรรมเมื่อหมดทางแก้ไขแล้วถือว่าเป็นกรรมของสัตว์ท่านว่าแล้วก็หัวเราะผู้ตั้งใจมาเพื่อแสวงหาอรรถหาธรรมหาบุญกุศลด้วยความเชื่อบุญเชื่อกรรมจริงๆก็มีนั่นน่าเห็นใจและน่าสงสารมากหาบุญกุศลด้วยความเชื่อบุญเชื่อกรรมจริงๆไม่เป็นท่าและไม่มีขอบเขตรู้สึกมากเหลือหูเหลือตาเหลือพรรณนาไม่จบฉะนั้นจึงชอบอยู่แต่ในป่าเขาอันเป็นที่สบายกายสบายใจทำความภาคเพียรก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่มีสิ่งรบกวนให้ลำบากตาลำบากใจมองไปทางไหนคิดเรื่องอะไรเกี่ยวกับอรรถกับธรรมก็ปลอดโปร่งโล่งใจมองดูและฟังเสียงสัตว์สาราสิงพวกลิงบางชะนีที่หยอกล้อเล่นกันทั้งห้อยโหนโยนตัวและกู่ร้องโหยหวนหากันอยู่ตามกิ่งไม้ชายเขาลำเนาป่ายังทำให้เย็นตาเย็นใจไปตามโดยไม่ได้คิดว่าเขาจะมีความรู้สึกอะไรต่อเรา ต่างตัวต่างหากินและปีนขึ้นโดดลงไปตามภาษาของสัตว์ทำให้รู้สึกในอริยาบถความเป็นอยู่ทุกด้านสดชื่นผ่องใสและวิเวกวังเวงหากจะมีอันเป็นอันตายขึ้นมาในเวลานั้นก็เป็นไปด้วยความสงบสุขทั้งทางกายและจิตใจไม่เกลื่อนกล่นวุ่นวายตายแบบธรรมชาติคือมาคนเดียวไปคนเดียวแท้โดยมากพระสาวกอรหันต์ท่านนิพพานแบบนี้กันทั้งนั้นเพราะกายและจิตใจของท่านไม่มีความเกลื่อนกลุ่นวุ่นวายแอบแฝงมีกายอันเดียวจิตดวงเดียวและมีอารมณ์เดียวไม่ไหลบ่าแสหาความทุกข์ไม่สั่งสมอารมณ์ใดๆมาเพิ่มเติมให้เป็นการหนักหน่วงถ่วงตนท่านอยู่แบบอริยะไปแบบอริยะไม่ระคนคละเคล้ากับสิ่งที่จะทำให้กังวลเศร้าหมองในทิฏฐธรรมปัจจุบันสะอาดเท่าไหร่ยิ่งรักษาบริสุทธิ์เท่าไหร่ยิ่งไม่คุ้นกับอารมณ์ตรงกันข้ามกับที่ว่าหนักเท่าไหร่ยิ่งขนมาเพิ่มเข้าแต่ท่านเบาเท่าไหร่ยิ่งขนออดจนไม่มีอะไรจะขนแล้วก็อยู่กับความไม่มีทั้งๆที่ผู้ว่าไม่มีคือใจก็มีอยู่กับตัวคือไม่มีงานจะขนออกและขนเข้าอีกต่อไปเรียกว่าบรรลุถึงขั้นคนว่างงานใจว่างงานทางศาสนาถือว่าการว่างงานแบบนี้เป็นความสุขอันยิ่งใหญ่ผิดกับโลกที่ผู้ว่างงานกลายเป็นคนมีทุกข์มากขึ้นเพราะไม่มีทางไหลมาแห่งโภคทรัพย์ท่านเล่าว่าความแตกต่างระหว่างมนุษย์กับเทวดาให้ฟังมากมายแต่นำมาเขียนเท่าที่จำได้และเท่าที่เห็นว่าควรจะยึดเป็นสาระประโยชน์ได้บ้างตามสติปัญญาที่จะคัดเลือกหาแง่ที่เป็นประโยชน์มีที่ขาดตอนไปบ้างในเรื่องเดียวกันเช่นเรื่องเทวดาเป็นต้นซึ่งควรจะนำมาเชื่อมโยงติดต่อกันไปจนจบแต่ไม่สามารถทำได้ในระยะนี้นั้นเกี่ยวกับประสบการณ์ของท่านผู้เป็นเจ้าของมีประสบหลายครั้งทั้งในที่และสมัยต่างๆกันจำต้องเขียนไปตามประวัติท่านประสบเพื่อให้เรียงลำดับกันไปแม้เรื่องเทวดาก็ยังจะมีอยู่ในอีกวาระต่อไปตามประวัติที่ผู้เขียนดำเนินไปถึงตามประสบการณ์นั้นๆไม่กล้านำมาลงให้คละเคล้ากันจึงขออภัยด้วยหากไม่สนุกในการอ่านซึ่งมุ่งประสงค์จะให้จบสิ้นในเรื่องทำนองเดียวกันในตอนเดียวกันที่ท่านเล่าระหว่างมนุษย์กับเทวดานั้นเป็นเรื่องราวของมนุษย์และเทวดาในสมัยโน้นต่างหากซึ่งองค์ท่านประสบและเล่าให้ฟังก็มรณภาพผ่านไปราวยี่สิบปีนี้แล้วคิดว่ามนุษย์และเทวดาสมัยนั้นคงจะแปรสภาพเป็นอนิจจังไปตามกฎอันมีมาตั้งแต่ดั้งเดิมอาจจะยังเหลือเฉพาะมนุษย์และเทวดาสมัยใหม่ซึ่งต่างก็ได้รับการอบรมพัฒนาจิตใจและความประพฤติกันมาพอสมควรเรื่องมนุษย์ทำนองที่มีในประสบการณ์ของท่านจนกลายเป็นประวัติมานั้นคงจะไม่มีท่านผู้สนใจสืบต่อให้รกรุงรังแก่ตนและประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อีกต่อไปเพราะการศึกษานับวันเจริญผู้ได้รับการศึกษามากคงไม่มีท่านผู้มีจิตใจใฝ่ต่ำขนาดนั้นจึงเป็นที่เบาใจกับชาวมนุษย์ในสมัยนั้น